ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านป่าแดดหมู่ที่สองตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นายบุญช่วยขันคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลวงเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีงานปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่นหรืออพสทตำบลบ้านหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหลวงค่ะได้ดำเนินกิจกรรมโครงการในกิจกรรมกรอบการดำเนินงาน สี่ กรอบคือการปกปักพันธุกรรมพืชสำรวจเก็บรวบรวมพันธุกรรมพืชปลูกรักษาพันธุกรรมพืชและอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืช
ทั้งนี้ได้ร่วมกับชุมชนโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล วัดดำเนินกิจกรรมสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริและจัดตั้งศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่นตำบลบ้านหลวงเพื่อให้เป็นฐานทรัพยากรในการพึ่งพาตนเองสู่เศรษฐกิจพอเพียงเกิดประโยชน์แก่ชุมชนตำบลบ้านหลวงและประเทศชาติสืบไป